ค่อนข้างหนาใหญ่นะครับ มีน้ำหนักนะครับ ลงแรงนิดหน่อยก็ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ เพจสำรองของเรานะครับ ก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆ ได้นะครับ หรือช่องทางไลน์นะครับ QR code นะครับที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ สามารถสแกน QR code มาสั่งซื้อในไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บนะครับ มีดเหน็บเดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นปอกนะครับ เป็นปอกหนังนะครับ ปอกหนังด้ามประกบนะครับ ตัวนี้นะครับสวยงามนะครับ สามารถใช้ร้อยเข็มขัดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีหูให้ร้อยเข็มขัดได้นะครับ นะครับชุดนี้ก็เป็นชุดแรกนะครับ ที่ทำเป็นปอกหนังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นสินค้าใหม่นะครับ ถ้ายังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ด้ามเป็นในส่วนของตัวด้ามไม้ปักขออภัยครับ เป็นในส่วนของตัวด้ามประกบนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไม้พยุงนะครับนะครับ พกพานะครับ เดินป่าได้นะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะทดสอบความคมกันด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ดูให้จบคลิปกันด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟ2รอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 10.5 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 8 มิลนะครับ ค่อนข้างหนานะครับ ตัวนี้จะมีน้ำหนักหน่อยนะครับ แต่ว่าคมนะครับ หนาได้แต่ว่าคมนะครับ มีน้ำหนักในการฟันค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ เป็นในส่วนของตัว ด้ามประกบนะครับ ไม้พยุงนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ชมกันอีกสักครั้งนะครับ ก่อนที่จะไป ทดสอบความคมกันนะครับ ขออภัยนะครับ อาจจะมีแสงสะท้อนบ้างนะครับ บรรยากาศนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มันฝนจะตกเลยนะครับ พยายามหาเหลี่ยมให้ดูชัดๆนะครับ สวยเงางามคมกริบนะครับ ถอยให้ดูห่างๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปทดสอบกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบฟันไม้ไผ่สดก่อนนะครับ ค่อนข้างหนาใหญ่นะครับ มีน้ำหนักนะครับ ลงแรงนิดหน่อยก็ เดี๋ยวฟันที่ตาเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟันไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ หนานะครับ แต่ว่าคมนะครับ มีน้ำหนักนะครับ ครับหลังจากฟันแล้วนะครับ สวยเงางามเหมือนเดิมนะครับ ครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ